สวัสดี
โอ้อ้าโตพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาบัดนี้ ผู้บ่าวเอ้ยเพชรมาแล้ว
เออบ่ได้จังได๋เนาะ
<laughs> ฮะ
เมื่อยเด้อไอ้ท่อมถ่ายแล้วก็เมื่อย
ปาอัน
บ่เห็นพอดาโอ้ยบ่เห็นบ่เห็นเด้งพอดา
เพิ่นคิดฮอดอยู่บ่
เออ คิดฮอด
บ่
ข่อยก็ข่อยก็คิดฮอดคือกันข่อยจะไม่มา
เออฉันก็บ่ได้มานี่เนาะ
อ่า โอ้ยเนาะ
อืม
คนจักกันเนาะลีเนาะ
อืม
อ่า
ว่าหยัง
อ่าเฮ็ดเอาได้เนี่ยไหนมันอยากได้แบบมันเน้นมันหนาก็เฮ็ดเอา
อืม อืม
เด้อ
แม่น
อ่าอนาคตต่อไปก็เจ้านะมาใช้กับลูกกับเต้าเด้อ อ่า เฮ็ดได้
แน่เพื่อลูกเพื่อเต้าน่ะ
เนาะ อืม
ถามเขาใหญ่
<laughs>
เขาใหญ่เขา เฮ็ดเอา เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดเอาเขาจะได้ที่ใดก็เขางามหาเอา
อ่า
มาสั่งมานั่นไป
เนาะ เอาพี่น้องเอ้ย
พอแล้ว คือแท้ข่อยว่าเนาะคือเนาะ
หน่อยคืออยู่เลย <laughs> มา
โอ้ตาย
ควายขี่ย่อหางเองบ่บุญ
ฮะ
ควายขี่ย่อหางเอง
เป็น
อ่า
เนี่ย
ค่อยขี่ง้อย่อหางเองอย่างธรรมดาแล้วเนาะ
เออ
อืม
อืมเฮ็ด
หมูย่องไผสิย่อง
แม่นเด้
เนาะ
อืมเนาะ
อืม
เอาเอามื้อนี้มาเทอัน อ่าแถวเฮ็ดหม้องล้างจานบ่หรือว่าจั่งใดน่ะ
แม่น ป้ากระตุกกระเตนเมียน
อืมมันสิ
มันล่างจะจะดิ้นน่ะนะ
อืม
โดยเวลาเราล้างถ้วยมันก็สิบ่ได้เปอะเปื้อนเนาะ
เออ มันก็น้ำในมันเขาบางทีบ่พาถือมันน้ำนั่นมันก็จะกินแน่เน่ายัง
อืม โดย อ่าเอาพี่น้องทักทายสบายดีตอนแดดร้อนพี่น้องเนาะ อ่าโต
อ๋อนี่
อ่า
เอาไปชมที่เมียนมาอยู่
เอ้อนี่จมหาแล้วหลายมื้อแล้วมาหาแล้วบัดนี้ไอ้เพิ่น
เออยาเราได้ล่ะ
ข่อยก็จมไปได้
ฮะ
ข่อยก็พางน้ำบ่พามาอยู่ผามลูกหลานมาอยู่
ผากมาไว้ได้น่ะ
โอ้ว่าเอ้ยว่ะถามมึง อันน่ะไอ้เพิ่นเพิ่นเด้อว่ะ
เออ
ที่ฮอดคือเก่าอันใดว่ะทั้งปูปลาคือกันว่ะลูกหลาน
อืม เออ
อยู่ดีมีแฮงบัดเมื่อมื้อเช้ามาบัดข่อยบัดไข่ครับโอ้
<laughs>
ซักยา
ฮอดแล้วน้องน้องแม่นบ่บุญ
ฮะ
ฮอดเอื้อแล้วเนาะ
คิดฮอดนะเราก็ว่าอยู่คิดฮอดนะ
เออ เออกินฮอดนะว่าว่าคิดโอ้ได้คน
เนาะ
อ่า
คนนอนย่อบ่ว่ะ
ไข่คิดฮอดเจ้าได้เอ้ยเพิ่น
เออบ่ไหวแล้ว
เออเป็นได้เจ้าคิดฮอดได้อยู่บ่
เออก็คิดฮอดแล้วเนาะ
เอ
คนอ่อน
อ <laughs>
บัดนอนคืนนี่บัด
คิดฮอดแล้ว
จักสิเบ็ดอย่างนี้จักสิโชคดีโชคโชคดีโชคร้าย
เอ อ
พันนะ
อ๋อนะ
ขอดูพันดูนะบ่เกี่ยวกันหรอกอาจารย์พะนะ
อ่า
ขอพันว่าแขวออก
บ่
แขวล้นบ้าแขว
อืม
ห้างออกห้างออกโอ้ตาช่างบินแท้ว่ะข่อยยังบ่ได้สอนสแม่พังซับ
โดย โอ้
เป็นหยังวะ
อ่าตัว
แต่ลุงเฮิมว่าโอ้ยบ่เกี่ยวกันหรอกพะนะ
โดย
ว่าพันแขวออกได้กินได้กินชิ้น กับบัดมาก็ได้กินอยู่ดิลุงเฮิมซื้อมากินได้กินอยู่แล้วน่ะเนาะ
<laughs> แม่นบ่ ป้ามึงเนี่ยมักทั่วไอ้เพ้นยาวหลายดีบาดนี้เพ้น เนาะผู้ใหญ่เลยนี่
ยาวนะบุญอยากเอากินเลยนะจันก็กินบุญก็กินได้ใช่ไหมจ๊ะ
โดย กินนะบ่ ให้
ยำแด้ใส่อิซี่นะเขาบอกว่าเพ่นนะบุญมาให้เขากินด้วยนะจันมานะ
บ่
เออตาหลักเด้
อ๋อ
ให้
โดย
ให้บุญน้อยบุญใหญ่กินด้วยจันด้วยนะเรา
อืม
ใครก็ได้เห็นว่า
เฮ้ยน่ะเฮ็ดหยังอยู่ในน่ะ
เออบอเอ้ยเมื่อยได้เอ้ยกำลังหนึ่งข่าวแหละที่นี่
นึ่งข้าว
เออเฮ็ดเวียกได้ละทำเด้ล่างถ้วยล่างบวงล่างฐานนะเด้
อ๋อหนึ่งหนึ่งข้าว หนึ่งข้าวตากแดดนี่
เออเมื่อยเขาบ่ให้ตากได้เขาอยู่เมืองนอกเขามาสักพักผ่อนก่อนตอนเที่ยงนะ
บ่ ผู้ผู้เพิ่นมาข้าวไว้เต็มเลยพี่น้องเอ้ย
เออบอมันมันบ่คู่กันกินได้สองติ๊บมันบ่อิ่มนะบุญ
โดย สองติ๊บบ่คู่เนาะ
มันแปดคนได้ล่ะ
อืมไปชมก่อน
เอออยู่นี่
ปั๊บเพิ่นพี่น้องเอ้ยนอน
นอนเนี่ย ปัจจุบันยังนอนอยู่ จะใส่ตีถ่ายเลยไปก็ได้
นะ <laughs> อ่า จูดเรียบร้อยทานน่ะเนาะ
อยู่แล้วไปเบิ่งอยู่หา
อืมเอาสบายดีก่อนซะ
สวัสดี
<laughs>
เซเว่น
เออว่าเพิ่นเพิ่นเขินบาลี่ยักอันนี้
บ่บ่เบิ่ง
บ่
คือ
สวัสดีเอ้ยงาม
เออ
ทำไม่ได้ก็เพ่งกับช่องซีดี
ไปใส่กรุ๊ปแล้วก็หายได้หา
เออเออ
พอเกินมันหอนเอาเอาไอ้หอนเห็นยาหน้าดำได้มัน
ว่า
บ่ว่า
คาม
ฮะ
ทำไม่ได้กับเพ่งกับช่องซีดีไปเป็นหนึ่งเลย
ห่าน
เอ้า
เออก็บ่ว่าหยังเนาะโอเคเนาะแม่นบ่
บ่คำก็ซีดีเนี่ยบ่แม่นหยัง
โอเคว่าตกลงว่าวันนี้นะ
ฟังฟังค่อยสิเว้านะ
เออเออนะบุญเนาะโอเคโอเค
ตก ตกลงว่า
โดย ไปโล
ก็
<laughs>
ดไปว่าไปว่าก็โลดกระบะเจ้าน่ะ
ก็ซีดีแบบนึงนะบ่แม่นหยังไงแล้วมันจะอยากนอน
เออ
ให้ไหนอยากนอนเนาะมันจะบ่เปลือง
<laughs>
บ่คนมึงเขาบ่ให้ตากลายแดดตอนเที่ยง
เราบ่ได้ว่าอยาก
เออ
กินข้าวกินน้ำได้มีแต่ว่าเอื้ออยากนอนก่อนนอนพักก่อนแล้วอะ
เขาสงสารเนาะเออ
ได้
สบายกว่าเนาะ
อ่า
เขาบอกว่าอยากกินแกงนั่นนั่นนี่ดิ
ยอมแล้วเนาะ
ลูกผัวก็สิหา
โอ้ยมันเล่ามีพวงอยากสบายนั่นหนึ่งนะเนาะบุญเนาะ
ลูกผัวเขาสิหากินให้ยากนะ
อ่า
แต่ว่าแล้วว่าจะเด็ดหัวกับมุกกับหมุมมา
อืม สบายกว่าเนาะ
เมื่อยเนาะ
เออ
เป็นผู้หญิงเนาะเท้าฐานเพื่อที่ได้
อืม
เผาถ่านสิ
อ๋อ
โดย
ไม่แย่กันแล้ว
เผาถ่านเลยเนาะเผาถ่าน
บ่ได้ลูกได้ผัวก็ใช่เผาช่วยบ่นี่
อ้าวไปจะให้ซอยเลยเนาะ
อ่า
เออแม่นแน่เนาะเขาว่าอันนั้น
อ่า เบิ่งเบิ่ง
แต่มันก็ ลูกเมียนะเผาถ่าน
อ่า อ่าเบิ่งหมักถั่วแล้วก่อนยาวช่ำพี่น้องเลยเนาะผู้
ก็อยากจะ
อืม
ยำแล้วก็จะหมาเลย
อ้าผู้
ชี้ไหม
กิน
เอาบ่เทิงเลยเพ่น
เออกินแล้ว
เอาบ่เทิงได้
อีกนะขายมาก็บอก
เอาบ่ได้นี่นะอยากได้หมากยาวนี่โป๊
เออ
งามเนาะเจ้า
เป็นเม็ดผู้ใดพี่น้องเลย
เจ้าเอา
เหาะขักเนาะ
เนาะ
เจ้าเอามาจะได้แนวมาหน่อย
เอาซื้อเอาแล้ว
เออเนาะงามดิเนาะ
อ่า
มันดกขักกันดิค่ะ
นกแน่นี่
บ่บ่เนาะ
พอดีตำได้สำนี่นะถ้าว่าสิให้มัน
พอใหญ่ๆขึ้นนิดหนึ่งได้บุญมันมันจะ
โอ้เอาเอาผ้าก่อนเด้อ
มันมีหมากมาใน
ถ้าว่าสิเอาหมาก
ผ้าเลย
หมากอันว่าอัน น้อยกว่านี้บ่แซ่บใหญ่กว่านี้ก็บ่แซ่บสำนี่พอดีแซ่บ
เออเอาแล้วนั่นดิ อยากอยากจะได้เสีย
อ่า อ่าโต
ไปเบิ่งดูข้างนะแห้งลายถึงสูบยา
ฮะ
ข้างนะแห้งลายจิ้มจิ้มอย่า
ทางนอกกันบ่
เออไปเบิ่งนี่มันจะหมากยาว
เออเบิ่งก่อน หมากมันกำลังออกพี่น้องเนาะ
อันพวก เอ๊ะอยู่ฉลาดว่าตอนเที่ยงมาให้เฮ็ดเวียกแกพักผ่อนแน่ว่า
บ่ ตอนเที่ยงมาเฮ็ดเวียก
เอ้ยสงสารข่อยได้ล่ะ
ไม่ยังใช้ในหม้อนี่
เอาเบิ่งว่าตัวอยากจะกินแน่แกงหมูเหิมแกงแซ่บแซ่บ
แกงหมูบ่ โอ้โจ
ต้องลองชิมดูเหิมแกงน่ะบุญ้แซ่บได้บุญ
โอ บ่ไผเฮ็ดน่ะ
อื้อเหิมเหิมแกง
อืม
ละมาเราเห็นเอื้อยอะไรกินเลยนะ
โดยโดย เอื้อยเฮ็ดให้เฮากินดีกว่า
บ่เป็น
อ่า เนาะ
เค็มได้ล่ะ
เค็มบ่
อืม
อืมเบิ่งเบิ่งทานเนาะก่อน
ไม่เดินกิน
เจ้าจูดจังมื้อได้นี่
อ่าว่านนี่ได้มันหมายถึงหนึ่งเลยเนี่ย
บ่ หมายเครื่องหนึงไงเนาะ เราบ่ไหวแล้วเราฮ้อน
บ่ได้เขามาเห็นดอกืเขาเวลาเฮ็ดมันมาเนี่ย
อ ม เอาเอา โดย
มันมีไปเบิ่งเอื้อยเด้
อ้าวมาเบิ่งบักทั่วอยู่นอกก่อนมื้อนั้นน่ะยังบ่ได้หลายปานนี้เด้
อ่าจะไปเบิ่งก็บุญไผเจ๊กี้ก็มันยังบ่หมดพูน
อ้าตัวผู้ปานนี้
งามงามละบุญเนาะ
อ่างามบ่ดีปานนี้เนาะผู้ตำลูกตำซาบอยู่พี่น้องเอ้ยซ้ำสิกิน เนาะ เพราะว่ามันใหญ่ไวได้ไอ้เพิ่นเด้นี่
เออคนงานเขาก็บ่มีหยังกินเขาเขากับเวลาเขามามันเขาก็พากิน
อ่า นี่พี่น้องเอ้ย
ปิด
ความยาว
น้องเอ้ยอยากมากได้ปิดกิโล
อันนี้นี่คือ
โอ้ยผ้าเฮ้ยยิ้มเอารถ
หมักทั่วที่บ้าวบุญเนี่ยพี่น้องเอ้ยซื้อมาเนาะ
เออมันมากงามตาย
อ่า อันนี้ว่ากินนี่
เออ
กินหลอกลีมันจะได้กินเลย
อับอับผู้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยผ้าอยู่นี่นะ
อืม ตำตำสามหมากก็อิ่ม
อืมยังน้อยมันไหนให้งาม
เนาะ มันยาว
นี่นะอยู่กล้องนะ
อืม คักคักพี่น้องเอ้ย
พออีเห็นแล้วเราว่า
ฮะ
เราลงท้อง
ลงท้อง
สามมือเด้
อ๋อมือนั่นบ่
เออกระบาบุญให้บาบุญตรงนี้กระบาบุญตรงนั้นแต่กระบาจัน
อ่า
อืม
เงินแต่กระไปซื้อยากิน
โดย
พวกมวยจะได้ลงท้อง
เมื่อยเอา
เมื่อยก็ได้เรื่อยๆเห็นในคนงานกินเนาะแบบลูกมันมันนอนซอยก็บ่ตื่นมาเลย
ไปเลย
บ่ได้ใส่แฮบ่
ใครข่อยมาอ๋อมันเดี๋ยวเดียวก่อน
มาก่อนบ่ อืมเฮ้ยมาผู้เดียวบ่มื้อนี้น่ะ
มาพอเดียว
เอ้าอันคู่หูไปใช้น่ะ
โอ้โหจักเพิ่นยังไปหากินหายังอยู่
อืม
เพิ่นไปหากินเพิ่นมา
เนาะ
เออที่ใดที่ใดไปเอาเพิ่น
อืมมื้อนี้ก็แล้วเด้มื้อนี้เนาะ
เออตัวนี้แล้วเราตอนนั้นแล้วข่อยจะมาให้เพิ่นเท เข้าไปปรับดินให้
อันว่าอันอันมันลุบมันจมมันบ่
เออมันมาน้ำเลยเด้มันลง
อันนี้เฮ็ดดีๆนะไอ้เพชรเนาะมันจมน้ำก้นอยู่
โอ้ย
อืม
จมอะไรว่าว่าอยู่มานั่นกันเนาะ
อืม ป้าแล้วว่ะ
ผู้ไม่
เฮ็ดไปช้างนี่บ่เบิ่งแล้วว่ะ
ผู้ไม่ก็ มุมุ
<laughs>
ผู้ไม่ผู้แล้วสิมาว่าอยู่นี่ยังสิได้มาอีกอยู่อ่ะ
เออ เออ
ก็
โอ้ยแล้วว่ะ
โอ้ อันนั้นนะบุญ
ฮะ
เฮ็ดแล้วแหละแห้งคอยให้ อันนั้นมาอยู่นี่เลยแล้วเนาะ
อ่า
อ้าว
อันนี้อันนี้แล้วว่าได้ออกปากเลยใช่มาอยู่นี่เลยแล้วเหรอวะ
เออแม่นเนาะ แม่นแม่นแม่น
เออ
แล้วเป็นผอมเปล่า
ฮะ
อ่า
เป็นพ่อปูปลาแต่บัดนี้
เนาะ
อ่าเอาได้เราสิใกล้เราสิยอมรับเลยได้ เอาดีๆได้เจ้าเฮ็ดดีๆได้
ก็นั่นได้เลยคนพ่อให้คนอ่อนย่ออะไรดูเบ้าพอดีไข่นาวชื่อนี้โอ้เนาะ
<laughs>
ข่อย ลำบากได้เหรอ
เลย
มีความหักนี่มัน
มันลำบากบ่
คิดหลายมันคิดหลายแล้วมันไข่มันนาวไปได้
อืม
ฮาน่ะ เอ้าเนาะข่อยใครแต่บ่มีความหักได้ข่อยน่ะข่อย เขาได้หักไผแต่มันอยากหักจริงนะบ่ได้ว่า
อืม มากจริงแบบว่าอยากสร้างครอบครัวด้วยเนาะ
เอาแล้วเนาะ
เออมันสิ
บ่แม่นสิง่ายๆเด้
อืมเหมือนตัวกันเลยเนาะ
เออการ อันเอามีลูกมีเมียนี่ก็บ่แม่นว่าสิเอามานี่ทิ่มมือมันบ่แม่น
อืม อืม
เอาแหละอย่าให้อยู่นำกันฮักแพงกันเนาะ
อืม แม่นความเราได้นี่
เป็นเฮือนเป็นชานเพื่อมันสิเป็นเฮือนเป็นชานเนี่ยบ่ได้ง่ายๆได้
อืม เอาเอานี่เด้อนี่
เออ บ่
ศึกษาใจเอาแล้วเด้อฉันเด้อนี่เด้อ
บ่แม่นสิว่า ผัวเบ้าหน่อยนึงไปเว้าไปหน่อยนึง
เออ
เมียเว้าหน่อยนึง
อืม
บ่เข้าถ้ำถูเข้าหูน่ะมันบ่ได้
อืม
ต้องพังความกัน
มันฟังความกันบ่
เออฉะนั้นมันจะเป็นเฮือนเป็นชานแต่พอแต่แม่เฮาเว้า
อ๋อ แม่นเด้ไปจังค่อยเข้าเข้าอันเข้า
เพิ่นเว้า ป้าไว้มามาปีนน้ำให้ลุงนะ
อ่าเข้าอันน่ะโฮมก่อนฉันบ่ไหวแล้วร้อนพี่น้องเอ้ยเนาะมาเบิ่งทาง สร้างเตี้ยเฮาก่อน เป็นจังไดทางนี้พี่น้องเอ้ย ใครแน่เข้ามานี่คือว่า คือว่าเย็นแน่เนาะ
โดยสบาย
เออเป็นจังไดทางนี้ เย็นอยู่บ่
โดยโดย
คือเย็นแน่เนาะ
ดี
ได้จะ
ที่ต้มบ่
ได้จะข้างได้จะฟ้าเลย
ได้สองสามนี่แหละ
อืม อยู่กันจะคนมื้อนี่
หาคือเก่า
หาเก่าบ่
โดย
เออบ่ได้อยู่เย็นว่าอืมบัดเทพื้นนี่มันมาอยู่พร้อมกันบ่ได้เนาะ
โดย
อ่าให้ อันนี้คือเอาคือ ยังงั้น <laughs> ตลาดก้นบ่ เออ อันนี้เอาเฉพาะอันมุมนี่ก่อน ข้างในนี่น้ำหลังเนาะแต่ละห้องนี่เนาะ
โดย
อ่า
แล้ว ของนี่ก่อน
โอ้ สร้างเตี้ย
โอ้
อ๋อเจ้าเฮ็ดหยังวานนี่
สบายดี ใช่
เจ้าแล่นไปใช้น่ะ
ตลาดดินใช่บ่ขนองคัดกัน
เตะเอกระดูกขาเจ้าของเตะไม่
ว่า ตายจังว่าปอดแตกแล้วจ๊ะ
ยังอยู่
ยังอยู่บ่
เพิ่นว่านี่เพิ่นเห็นที่เข่า
กินข้าวก็
เอ
ได้หลายสำเก่าอยู่
อ ว่า ตายว่าซัง
แค่พูดมา
เอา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 ปูนให้เราเนี่ย
เอามาบ้องเลยไปได้พานอยู่บ่ทางนี้
เฮ้ย
หมั่งกันหมั่งกัน
บ่บ่คือบ่เกี้ยงแท้นี่ช่างได้เฮ็ดนี่นี่
มันยังบริคัดได้นี่แค่
บ่
แค่แค่น้ำจิ้มมันซื้อนี่
ว่าเออ
อ๋อ
ช่างเตี้ยว่าจะเฮ็ดนี่
โอ้
โอ้ยพอยังบ่เกี้ยงเนาะ
ตาย
เออ มื้อนี้มีเรื่องสิบอกเด้อ
ว่ายังไง
มื้อนี้บ่มีได้เอ็มร้อยอ่ะ
บ่เป็นหยัง
เพราะว่าข่อยเห็นมาหลายคนแล้ว
มีแต่ควายบ่
<laughs> บ่มีหยังเลยมื้อนี้นะ
บ่เอ็มร้อยบ่มีมีแต่ควายมา
ฮะ
เอ็มร้อยยังอยู่
เอออันนั้นบ่
เออ
อันเป็นสองเขาอันบ่
เออ
คาราบาวบ่อืมเอาเพราะว่าเห็นหลายคนเนี่ยนะมื้อนี้นะเอ้อจังไดก็มีแหละมื้อนี้ว่าช่างเตี้ยตั้งในจักสามจักสี่แล้วจังมื้อนี้ว่า
ได้หนึ่ง
ได้น้ำอาจารย์
เอออืม
ได้หนึ่ง
โดย
มาให้
อ่าอ่าอันนั้นข่อยก็แนมเห็นบ่ที่แล้วว่าอ่ากินได้บ่ได้ได้ช็อกในช่างเตี้ยเอ้ยอ่าแดดร้อนซ้ำ
เอาเนาะ
อืมเอ้าซ้ำเอามื้อนี้นี่กะว่าแล้วห้องนี้บ่มื้อนี้
เรื่องของนี่
โดยแล้วบ่แล้วบ่ยาวมันในของตัวนี้
ห้องนี้เนาะ บ่แล้วบ่ยา
แม่นเอาให้แล้ว
อ๋อ เอาภายในก่อนจังออกภายนอกเนาะ
เจ้า
ภายนอกนี่ก็ลำบากหน่อยหน่อยนึงเนาะ
มันเด็ดแท้
มันแดดแล้วก็
เขาก็เปลี่ยนข้างเอาตอนเช้าเอาข้างนี้
ตอนตอนแรกเอาข้างนั้นติ
ตอนแรกเอาข้างนั้น
อ๋อ
เออใส่หัวได้นึงหัวแดดเนาะ
<laughs> แม่นแม่นอันเล่นลบแดดนะเนาะ
แม่น
อืม
เฒ่าแล้วสู้แดดบ่ได้
หน่อยธรรมดาเนาะอ่าทั้งสามคนไปอยู่พุ่นประจำตำแหน่งอยู่พุ่น
ใช้ได้ไหมจดแล้วบ่ไหมนะ
จดแล้ว
เออ
อ่าจดเรียบร้อยแต่ว่ายัง
ยังรอแต่สร้างเนาะ
อ่ารอแต่สร้างให้สร้างเข้าที่เข้าทางก่อนเพราะว่าอ่าถ้าสร้างมาย่ำมันเฮียเนาะเพราะว่ามันบ่มีคนเฝ้าบ่มีคนอยู่
มาแล้วเนาะ
อ่า
ของช่างยังจะได้กลับบ้านก่อนเนาะ
อ่าสิได้กลับหรือบ่
แล้วบัดเมื่อเทผ้าพุ่นแล้ว
อืม
เพื่อว่าเอาของเข้าป่า
เทผ้า ทำ เที่ยงคนพุ่นแล้ว
อืมอ่าอ่าเนาะผสมผสมปูนซองบ่
แม่น
ผสมปูนซองอ่า
สาม
โบกโบกนี่สาม
พอดีงามนะ
พอดีงามเนาะ
สามกับสอง
อ่าเพราะว่า
อยู่เดียวอยู่เดียวพัน
แม่นเพราะว่า
สามคนเถอะ
มันบ่ทันถ้าว่าอันผู้เดียวนี่เนาะผสมนี่อ่าเพราะว่าขึ้นเขาขึ้นไว้นี่มันไวอยู่แล้วเนาะขึ้นไว้แล้วก็มาถูถูถูน้ำหลังอ่าเย็นได้ไดบาทนี่เนาะเย็นไว้เนาะอ่าอีกบ่กี่มื้อกี่วันก็ถือว่าสิแล้วเสร็จสมบูรณ์แล้วนี่เนาะเหลืออ่าห้องนี้ก็แล้วแล้วบ่นี่นะ
โดย
โอ้แล้วแล้วตัวนี่เนาะโอ้ภายในแล้วบ่แล้วอ่า
น้าบอกว่ามึง
งามแล้วนี่
โอ้ยไปช่องหัก
เนาะไผอยู่ห้องนี่ไผอยู่ห้องนี่
เฮา
เออสลาดเว้ยอยู่ห้องนี่เอ้ยเออมันเย็นเด้นี่
โดย
ห้องนี้มันสิเย็นนี่นี่นอนนี่ว้าเพิ่นเนาะนี่ซองพักกระตูบางเยี่ยมนี่เย็นจ้อยๆโอ้แม่ไปหิวชายช่วยพ่อเจ้านะ
บอกเอาเมื่อย
พ่อเจ้าหิวชายนะเอิ้นใช้ลูกใช้เต้าแน่
แม่แม่เฮาบ่มักเรา
<laughs> เฮ้ยเราเราเรามักอยู่ในกินนี่นะ อืม ไหน เฮ็ดเอาเด้อเราอยากได้งามเราว่ะอืม
เอ้ยแม่แม่ว่าว่ะยันยันลุงลี่บ่มักข่อยว่าลุงลี่ก็ว่ายันยันแม่เจ้าบ่มักข่อย
อืม โยนใส่ผู้นั้นผู้นี้ติกลับไปกลับมา
หากันคือเก่า
อื ม โยนกลับไปกลับมาอ่าทั้งสองคนเลย
โดย
ทางนี้ก็ย่านผู้นี้บ่ฮักทางนี้ก็ย่านผู้นี้บ่ฮัก
อยู่ว่าจะได้บ่ฮู้
อืมเนาะเอาเอาเอาให้เพิ่น ล้มกันสองคนเนาะ
โดย
เออเพิ่นเว้าหยอกกันไปกันมากันบ่แน่เด้ฮะ เนาะเพิ่นมักกันดีๆเด้อฮะอืมบ่แน่เด้เจ้า
โดย
<laughs> อันนี้หากแล้วนี่เนาะ
โดย
แล้วมื้อนี้บ่
โดย
อืม
โอ้เย็นสดชื่นห้องนี้มีมีประตูยาวหมด
แม่น
ตัวนั้นประตูยาวสามอัน
เย็น อ่านี่เนาะนอนนี่พี่น้องเอ้ย
บ้านตรงเอี้ยงตรงใหญ่ตรงนี้
อ่า นอนนี่
ป้าตัวกว้างได้บ่
หันหัวทางไหนก็ได้เนาะสิหันทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้ แบบใดก็ได้
อ้าวบ่ควงเพื่อนบ่เลย
ฮะ
คันทะเลควงเพื่อนคันทั้งมีบ่ได้เดี๋ยว
อืม ทางใดก็ได้เดี๋ยวนี้บ่บ่บ่จำเป็นต้องขวางเฮือนแล้วเดี๋ยวนี้นะ <laughs> อ่านอนได้เบิดเนาะ อ่า แบบใดก็นอนได้บัดนี้นะ อืม ให้ห้องเจ้าให้ห้องเจ้า ตอนนั้นบ่อันนี้ห้องแม่บ่
โดย
อืม อ่าเพิ่นเพิ่นต้องอยู่ใกล้แม่นะนี่นะแม่นบ่
โดยถามบ่เปลี่ยนใจบ่เขาว่าบ่เปลี่ยนมันอยู่ในห้อง
อืม ฮะ ห้องนี้ได้คักเนาะ
โดยวิชาของนี้บ่ได้
อ่า เพราะว่าเพราะว่าทางนี้น่ะมันสิฮ้อนแดด
ฮอนเดสขับมาที่ได้
อ่า ทำมา
อันนี้เย็นสดชื่
อ่า
น
ทางนี้มันสิเย็นเนาะตอนเช้ามันแค่
เงินเดียวโดยมันก็ขึ้นได้
ส่องคาเดียว อ่า มันก็ขึ้น
ตัวนั้นแดดมันมือเลยนะ
อ่าแดดเบิดมื้อตอนน่ะ
เออเลิกจ้ะ
อ่า
เอาเอา มาร์กก็ได้
<laughs> มันเย็นห้องนี่เนาะ
โดย
อ่า อ่าเอาถือว่าเลือกแล้ว อ่า ผู้นี้ห้องหนึ่งผู้นี้ห้องหนึ่งไอ้เพ้นบัดนี้เนาะ อ่าคนละห้องคนละห้อง ดีงามพี่น้องเอ้ย อ่าโตนมานี่จะเป็นห้องครัวบัดนี้ อ่า
อะไร
จึกมานี่พี่น้องเอ้ยอ่าห้องครัวห้องน้ำ เนาะ ย่างเข้าไปนี่เลย อ่าเอาใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยใกล้จะได้กินต้มไก่เลยเด้อนี่ อ่าใกล้
ลุงเพิ่มลุงเพิ่มก็ว่าเห็ดแกงเขียวหวาน
ฮะ
เห็นเห็ดแกงเขียวหวาน
ว้าวมันก็เป็นเมื่อวานเลยเนาะ
โดย
อืมมันขึ้นเฮือน
เสร็จน้ำเขียวกับน้ำหวานบ่
อืม
เป็นหยัง
กินต้มไก่พวกนี้จังแซ่บเนาะแกงเขียวหวานโอ้บ่บ่คักเนาะ
ต้มไก่
บ่คัก ต้มต้มไก่
<laughs> เออ
บอกเอาเด้อนะ
เดี๋ยวอยู่บ่ ทำอะไรจะฟังเอามึงดู
อ่าลองดู
อืมเออ
เอ อ อืมได้อยู่นี่ อ่าเป็นเด็กก่อสร้าง ส่วนนี่
คือได้คือได้
ได้อยู่ ฝึกหัดเอาเนาะเพราะว่าอนา อนาคตต่อไปนี่เราต้องหาเวียกหางานเฮ็ดอยู่แล้ว อืม
บอกฉัน โอ้ยเกิดสมมติถึงนะ คุณละทำไมเหรอ
อืม
น้องวัฒนาใช้เหรอ
อืมอยู่เฮือน มันร้อน มาบ่ได้ดอกช่วงนี้มันร้อนแฮง
อืมฮ้อนเลยนะ
อ่าย้านเป็นไข้เป็นหนาว เด็กน้อยยังเป็นไข้หลายอยู่
สาม
เปลี่ยนร้อนเปลี่ยนหนาวอยู่
แม่น
ก็ฮ้อนก็ฮ้อน
โดย
ช่องบวกได้
<laughs>
จากช่องบวก
ปูนอันนั้นเฮาโบกนี่เฮาต้องเฮ็ดให้มันเป็นน้ำๆแฉะๆว่าเฮาขึ้นเนาะเฮาขึ้นไปนี่ อ่า เฮ็ดให้มันแล้วๆอ่าอันนี้คือเบิดจักสอบแล้วมื้อนี้น่ะแต่เช้ามานี่
หกหาหกสอบ
หาหกสอบแล้ว อืม อ่าอ่าถือว่าเบิดถือว่าเบิดหลายสอบอยู่เนาะ
โดย
อ่า
ได้สั่งมาใหม่ได้ปูน
ฮะ
สั่งมาใหม่ได้ปูน
มาแล้วบ่
โดยมาเทละร้อยเพิ่นเอาสเล็งมาส่งเพิ่นใกล้ๆนี่โมงห้า
บ่ อ๋อ อ่าอ่าอ่า สั่งมาทีละหน่อยเนาะ
แล้วสั่งมาใหม่เพิ่นมาส่งเทละร้อยเพิ่นมีรถมาส่ง
ปูนแดงนี่แม่นเทพื้นพี่น้องเนาะปูนแดง ว้าวเลย
สั่งมาใส่ก่อน
อ่า
แล้ว
โดย อ่าอ่า โอเคจะค่อยไปหากินข้าวกินน้ำกันเลยหิวข้าวแล้วบัดนี้
ข่าวบอก
ยังยังไปหากินข้าวปุ้นก่อน กินข้าวปุ้นนะ เชื่อข้าวตาลแซ่บ ปลาหมักถั่วงามบัดนี้บัดมันยาวแล้วกินบ่ทันนะบัดนี้เนาะ มันมีพยากบัดนี้ แม่นบ่ <laughs> มันน้อย ฮะ
ร้อยกินตลอดนี่ไม่ให้
เออตอนนี้มันใหญ่แล้วมัน กินโนดบัดนี้ เนาะ
เราบ่ได้เราสิแม่ไว้น้องวัฒนา
ว่า มันก็เฒ่าบ่ได้บ่ เนาะ
โดย
เอาเอาไปปะเลยเด้อ เออเพิ่นเฮ็ด
สบายดี
สบายดีเด้อเนาะเอาเอาข้าวน้ำก็กินเบิดแล้วพี่น้องลุงเพิ่มเฮ็ดอันน่ะ หยัง
ยังบ่ตอบ
อ่ามื้อนี้บ่มีหยังมื้อนี้บอกแล้วมื้อนี้น่ะ บ่ได้ชื่อหยังเลยมื้อนี้
ผมยังมาต้อน
บ่มื้อนี้มื้อนี้บ่ค้ามื้อนี้ แจ้งไว้แล้ว
โอ้ยเป็นหยัง
มื้อในมื้อใหม่เนาะโดยเนาะบ่ได้ชื่อหยังอีดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเล่นเข้ามาเลย เนาะอ่าเพราะว่า อ่าเล่นกายร้านค้าเลยพี่น้องเนาะอ่าบ่ได้ชื่อเอาไว้มื้อหน้าพุ่นแหละพี่น้องเนาะ ก็ได้กินคุมื้ออยู่เนาะบ่ามื้อเพราะว่าเข้ามานี่ก็ หลายคนเข้ามาอยู่เพิ่นก็ได้กินเรื่อยๆอยู่ตลอดเลยเนาะ อ่าของตอนของฝากนี่แต่ละคนมาก็ต้องมีพี่น้องเนาะแต่ว่า อ่ามื้อนี้ บ่ได้ซื้อบ่าวบุญเองพี่น้องเนาะ อ่าก็ปกติก็ซื้อคุมื้อเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ลำลาก่อนเด้อพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณไปพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามนะครับชมพบเจอกันคลิปหน้าคือเก่าคือเดิม สำหรับนี้ไปก่อนพี่น้องสบายดี